อาร์เซนอลสามารถทำประตูใส่เชลซีได้100%่งยครับสำหรับผมหน้าผมมองว่ากินอาร์เซนอลได้ยากนะครับเล่ในในบ้านเนี่ยผมมองว่าอยู่ในหน้าบอลรองนะซึ่งผมก็มองว่าอาร์เซนอลมีทีเด็ดสลับคืนนี้แน่นอนครับลักษณะของราคาทั้งหมดนี้นะถ้าในมุมของผมนั้นผมก็มองว่าเป็นราคานะที่อยู่ในหน้าของบอลรองนะอาร์เซนอลน,น่าจะสู้ขาดใจครับก็ฟันธงว่าเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าใช่ไหมครับ สวัสดีครับพบกับ45นาทีมีบิ๊กแมตช์นะครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับเกมใหญ่ๆนะที่เป็นบิ๊กแมตช์ประจําสัปดาห์เราจะทําคลิปแบบนี้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะเป็นการวิเคราะห์บิ๊กแมตช์นะครับซึ่งเราจะพูดคุยกับใครบ้างก็ลองติดตามกันดูคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับเกมระหว่างอาร์เซนอลพบเชลซีนะกับเทียหมานะครับซึ่งหากใครติดตามเรานับอย่าลืมนะครแอด45 OVER แอส45 OVR นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับแอ OVR หนึ่งหกแปดแอ OVR หนึ่งหกแปดแล้วก็อื่นถามเยียมหมาก่อนครับความพร้อมของอาร์เซนอลนะเป็นอย่างไรบ้างครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ถ้าเราดูจากถ้าเราดูจากนัดแรกของอาร์เซนอลนะครับที่ออกไปเยือนเบนฟอร์เนี่ยถือว่าสภาพทีมเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอีกอย่างเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยอ่าโอบามิยองเนี่ยศูนย์หน้าตัวเก่งเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ลงด้วยนะครับ แต่ว่านัดวันอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยอาจจะกลับมาลงนะครับเพราะว่าสภาพของร่างกายเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะครับอ่าแล้วความพร้อมของเชลซีครับเป็นอย่างไรบ้างของเชลซีเนี่ยถือว่าสภาพความพร้อมของเชลซีถือว่าเต็มที่มากนะครับนัดแรกเนี่ยเชลซี Chelsea เนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยอัดคิดตตังผลิตไป3าูนเลยนะศูนย์หน้าแล้วก็กองกลางกองหลังเนี่ยถือว่าลงตัวมากๆและอีกอย่างหนึง่งที่เชลซีชนะ3าูนเนี่ย ยังไม่ครบองค์ประชุมนะครับกองเต้เรายังขาดอยู่นะแต่ว่านัดนี้เนี่ยเห็นว่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับเกมนี้คาดว่า11ตัวจริงของเชลซีมีใครบ้างครับ11ตัวจริงของเชลซีเนี่ยในรูปแบบระบบทีมนะผมคิดว่านะว่าทูเครนเนี่ยจะต้องมาแบบ3-4-2-1นะครับก็แผงหลัง4ตัวนะก็จะเป็นเทโวโซลาบานะครับแล้วก็เอ็นเวสอินเทนเซนนะครับแล้วก็อันติโรลูดิเกอร์นะครับส่วนกองกลางเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกจอร์จินโย เซ่าอับบีเดกิตานะครับแล้วก็โควาซิกแล้วก็อาจจะมีเทมมี่มาด้วยนะครับแต่ส่วนหน้าตัวเป้าเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นเวนเนอร์ ner, หรือว่าเป็นลูกากูที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับในส่วนของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับคิดว่า11ตัวจริงจะเป็นใครบ้างเพราะว่าเกมที่แล้วนัดเปิดสนามนั้นอาร์ Arsenal, Pie, เซนอลพ่ายไปเลยครับก็11ตัวจริงผมคิดว่านะว่าอาร์เตน้าเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนระบบทีมอะไรมากมายก็ถ้าผมคิดว่าถ้าแผงหลังนั่นจะเป็นพวก คิเอนเทนนี่นะครับเป็นไว้พวกคารัมแชมเบอร์พวกเปาโลมาลีนะครับส่วนในประตูเนี่ยก็น่าจะเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมคือแบนเรโ,โนส่วนบิ๊กฟิลตัวรัดเนี่ยน่าจะเป็นกาดิซาก้าหรือแซมบี้โลโกงกานะครับแล้วก็บิ๊กฟิลตัวลุกเนี่ยน่าจะเป็นพวกเปเป้แล้วก็เอมิสมิสโลแล้วก็ตีนอรี่นะครับส่วนศูนย์หน้าเนี่ยศูนย์ศูนย์หน้าเนี่ยนัดก,ก่อนนะถ้าจำไม่ผิดน,น,น่าจะเป็นโฟลาลินบาโลกันนะครับแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ย โอบามิยงกลับมาได้แล้วครับถือว่าลงทีมได้แล้วครับถือว่าทั้ง2ทีมในเกมวันอาทิตย์นี้จะใส่กันเต็มที่นะครับเตียตัวจริงจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของทั้ง2ทีมหรือไม่ครับซึ่งถ้าผมมองนะผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบทั้ง2ทีมเนี่ยผมคิดว่าเชลซีน่าจะครบสูตรมากกว่าอาร์เซนอลนะครับโอเคทีเนี้ยในส่วนของอาร์เซนอลและเชลซีเองนะก็มีสถิติดับต่างๆในการพบกันนะที่ถือว่าเป็น สถิติดับที่มีผลเหมือนกันนะครับต่อลูกเกมสถิติในการพบกันนะครับสิเกมนะบอกว่าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปได้4เกมและเชลซีก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ถึง4เกมนะเสมอกัน2เกมเรียกว่าเป็นสถิติที่เท่าเทียมกันนะครับใน10เกมหลังสุดที่เคยพบกันนี้นะครับแต่สถิติในการพบกันนะที่บ้านของอาร์เซนอลนะับาเกมหลังสุดนะที่เคยพบกัน ในบ้านของอาร์เซนอลนั้นต้องบอกว่าอาร์เซนอลสามารถทําประตูใส่เชลซีได้100%ครับนับตั้งแต่ปี2008คิดว่าในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลจะสามารถทําประตูใส่เชลซีได้อีกหรือไม่ครับก็ทางผมคิดว่านะถ้าอาร์เซนอลเนี่ยได้ออบาเมยองขึ้นมาเนี่ยผมว่าเกมลุกเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยศึกเนี่ยมันเป็นศึกด้ลอนดอนดามิเมตนะคือไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วซึ่งผมมองเลยว่าเชลซีเนี่ย กินอาเซนลได้ยากนะครับผมคิดว่าอาเซนลเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าสู้นะครับพอมันเป็นศึกลอนดอนโอเคเพราะฉะนั้นเ,เกมนี้ราคาที่ออกมาราคาที่ออกมาลองวิเคราะห์ราคาที่ออกมาหน่อยว่าลักษณะของราคาที่ออกมาในมุมมองของยามามองว่าอย่างไรบ้างในส่วนของราคาส่วนราคาที่ออกมาเนี่ยราคาแรกเนี่ยเชลซี Chelsea มาต่อครึ่งลูกนะครับแต่การต่อครึ่งลูกเนี่ยคงไม่สนับสนุนเชลซีสักเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างนึงเนี่ย เลยราคาสูงต่ำเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันมันต่ำจนเกินไปนะซึ่งผมมองว่าเชลซีเนี่ยเป็นเกมเป็นเป็นทีมที่ว่าเล่นเล่นเหนียวนะครับกองหลังเหนียวมากแล้วก็เกมลูกก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับซึ่งผมมองว่านะสำหรับผมนะผมมองว่ากินอาร์เซนอลได้ยากนะครับเล่นในบ้านเนี่ยครับแต่ราคาเปิดมาแล <c oughs> นะ้วบอกว่าให้เชลซีนะบุกมาต่อปอปอจนปัจจุบันรับราคามีการขยับนะไหลไปบอกว่าให้เชลซีมาต่อ ครึ่งควบลูกแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการต่อของเชลซีต้องบอกว่าราคาต่างๆนะไม่ขาดเลยปัจจุบันบอกว่าราคาที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกนั้นนับจ่ายน้ํา0.86ให้อาร์เซนอลนับจ่ายน้ํา1.07ให้เชลซีแต่ราคาพูบอกว่าถ้าอาร์เซนอลชนะจ่าย4.75ครับถ้าเสมอจ่าย3.75ถ้าเชลซีชนะจ่าย1.73 นะซึ่งราคาพู1 7นนะของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ํา1.07ยังไม่ใช่ราคาภูของหน้าบอลต่อนะที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้แต่ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลานะบ3.75เเนี่ยเป็นภูเสมอเต็มเวลาที่อยู่ในเดทที่ต่ําที่สุดนะของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกถ้าเรามาดูราคาพูของอาร์เซนอลเนี่ยจ่าย4.7 5ต้องบอกว่าในเกมนี้ครับโอกาสที่เชลซีจะชนะขาดเป็นไปได้ยากามากๆเก์หมาคิดว่ายังไงบ้างครับซึ่งถ้าผมมองดูจากราคานะผมว่า โอกาสยากนะครับที่จะไปชนะอาเซนอลในบ้านที่เอเมิเรตได้เนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ยถึงจะไหลไปต่อเชลซีก็ตั้งแต่การจ่ายคื่องบลูกที่ล้นๆอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่า,ทาไหร่นะผมมองว่าอยู่ในหน้าบอลรองนะซึ่งผมมองว่าอาเซนอลมีทีเด็ดสลับคืนนี้แน่นอนครับครับในส่วนของราคาสกอร์สูงเต็มเวลาก็เหมือนกันคนระับมาแปลกมากครับเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งแต่น้ำ0ู .87 ปครับปัจจุบันราคาสกอร์สูงเต็มเวลาอยู่ที่2ลูก ควบ2ลูกครึ่งแล้วมีการขยับน้ำใจ่ายให้แพงกว่าเดิมอีกเป็น0.91จาครับจากลักษณะราคานคับที่สัมพันธ์กันนะครับราคาภูก็บอกชัดนะว่าไม่ใช่บอลที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ไง่ายๆดังนั้นในเกมนี้ครับถ้าเราวัดจากราคานะต้องบอกว่าหากเชลซีจะชนะก็จะชนะไม่ขาดนั่นเองครับและมีโอกาสที่จะเสมอสูงมากๆและมีโอกาสพอสมควรที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านทุบเชลซีไปได้เลยด้วยซ้ำครับนะเมื่อเรามาดูสถิติของเชลซีเนี่ยสิเกมหลังสุด ถือว่ามีผลงานที่ดีนะครับชนะ5เสมอ2แพ้ไป3ปัจจุบันนั้นเชลซีไม่แพ้ใครมาแล้ว6เกมติดต่อก,กันนะครับและผลงานในเกมเยือนของเชลซีถือว่าใช้ได้เลยครับสามารถทําประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย1ประตูไปถึง90%จาก10เกมหลังสุดที่เชลซีออกไปเยือนอยังหมาคิดว่าเกมนี้เชลซีจะทําประตูใส่เซนอนได้หรือไม่ครับ ซึ่งทางเหหมายคิดนะครับว่าถ้าจะเสมอเนี่ยก็ต้องแบบเสมอแบบมีสกอร์หนึ่ง,งแต่ถ้าเหหมายคิดว่ามุมพิกกันว่าจะชนะผมมองว่านะ่าจะเป็นอาร์ซนอลชนะ1-0ึ 0, หรือเสมอหน,หนเก็บหนึ่คะแนนนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปนะจากราคาทั้งหมดนะเป็นราคาแฮนดิแคปนะที่เปิดมาเป็นราคาภูที่จ่ายและราคา สกอร์สูงเต็มเวลาที่ออกมาณนะปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าผู้นี้นะครับลูกเกมที่เล่นกันนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อึดอัดนะครับนาราคาภูต่างๆนะไม่สนับสนุนกันนะครับราคาสกอร์สูงเต็มเวลาก็ไม่ให้ตรวจนะครับราคาแฮนดี้แคปก็ไปดื้อนะแต่ราคาผู้บอกว่าไม่ชนะเลยดังนั้นในเกมนี้ในเรื่องของสกอร์อยหมาคิดว่า3ประตูจะมีหรือไม่ครับ3ประตูผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะผมมองว่า11หรือ10นะครับดีไม่ดีเนวเชลซีเนี่ยแพ้ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ ผมมองอย่างนี้นะครับลักษณะของราคาทั้งหมดนี้นะถ้าในมุมของผมนั้นผมก็บองว่าเป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลรองนะในส่วนของสกอร์ถ้าหากมีประตูนะเกิดขึ้นนะ,นะอาจจะมีเพียงแค่ประตูเดียวหรือเป็นการเสมอแบบมีสกอร์นั่นเองครับหากเชลซีบกุกมาชนะได้จริงผมก็ยังมองว่าเป็นการชนะที่ไม่ขาดแน่นอนนะครับยามาคิดว่าจากราคาทั้งหมดนี้ชัดเจนหรือยังครับว่าเชลซีหักชนะได้จะเป็นการชนะไม่ขาดแน่แน่ถูกต้องครับกับราคาตรงนี้ผมมองนะว่า ถ้าชนะเนี่ยเต็มที่เนี่ยผมมองแค่1นูนเท่านั้นนะครับของนัดนี้เนี่ยสองศูนย์เป็นไปได้ไหมสองศูนย์เป็นไปได้ไหมเพราะว่าราคาสกรอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยมันสองลูกควบนะคุมอยู่นะแต่นะ้ํามันก็จ่ายค่อนข้างที่จะแพงนะโอกาสที่เชลซีจะชนะสองประตูเป็นไปได้ไหมถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับถ้า <c oughs> ถ้ามีประตูลูกแรกมาแล้วเกมเปิดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าจะไม่มีใครยอมใครอะรอนดอนดับมเม็ดเนี่ยที่สรุปในมุมของเยามหมาเลยแล้วกันนะว่าอาร์เซนอลกับเชลซีนะ จะมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรในรูปแบบของแฮนดิแคปนะและในรูปแบบของสกอร์นั้นลักษณะแบบไหนครับจะจบลงอย่างไรเชิญเฮีหมาเลยครับซึ่งเฮยหมามองนะว่ากับเหรีราคาที่ออกมาเนี่ยเต็มที่นะเฮียหมามอมะเสมอหนึ่งหรือไม่ก็อาร์ซนอลชนะ10ึ่นะเฮยหมามองมองอาร์ซนอลเป็นหลักนะเพราะว่าเหรีราคาที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นสนับสนุนของบอลฝ่ายรองอยู่นะครับ ใช่ครับเพราะนั้นเป็นการมองนับในมุมมองเดียวกันนะครับกับผมผมเองก็ยังมองอยู่ในลักษณะของราคาที่ออกมาแล้วอยู่ในหน้าของบอลรองนะครับ อาร์เซนอลน่าจะสู้ขาดใจครับเกมนี้นะครับหากเชลซีจะสามารถเอาชนะได้นะครับก็คงจะชนะได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นเองคงเป็นไปไม่ได้ที่จะถึงขั้นชนะขาดหรือถล่มทลายแต่ท่านี่ราคาที่เป็นอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ยังบ่งบอกได้ว่าโอกาสเสมอนี่มีสูงมากนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือราคาเนี่ยบ่งบอกว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะเปิดบ้านทุบเชลซีเลยด้วยซ้าไปว่าะ้ะนในส่วนของเอนดี้แกผมมองว่าวันนี้หากอาร์เซนอลแพ้นะก็จะเป็นการแพ้ไม่ขาดเห็นด้วยไหมครับ น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นครับผมถ้าแพ้ก็แพ้น้แพ้ไม่ขาดครับรับเพราะนั้นนี่คือบทสรุปนะคู่ลอนดอนดรบบี้แมตช์นะเป็นเกมอาร์เซนอล นะเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีนะมองว่าเกมนี้นะค่อนข้างที่จะยากหาเชลซีนะจะบุกมาเพื่อที่จะเอาชนะขาดแต่เรากลับมองว่าอาร์เซนอลนั่นแหละนะมีโอกาสที่จะชนะเชลซีได้ด้วยซ้ําไปแต่ในส่วนของสกอร์นั้นต้องบอกว่าล่อแหลมเหลือเกินครับในคลิ้นี้นะคงไม่ได้วิเคราะห์ในเรื่องของสกอร์นะครับนะคงต้องหลีกเลี่ยงกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ฟันถงว่าเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าใช่ไหมครับใช่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ลอนดอนดาบ้แมตนะว่าเป็นอย่างไรบ้างใครสนใจนะนะ่าจะติดตามพวกเรานะคอสสี่ห้าโอรแอสสี่ห้าโอวีเอาร์นะแล้วก็แอสโอวีเอาร์หนึ่งหกแปดแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราจะมาวิเคราะห์บิ๊กแมตนะคู่ไหนกันนะนะก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมกันนะพบก,กันใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ